ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเช้าวันอาทิตย์วันนี้ครับมากันทางฝั่งตลาดซื้อขายของทางด้านพญาไก่ชนอีกแล้วครับเป็นไปตามคาดจริงๆครับเมื่อทางด้านหนองบัว พิชญ เอฟซีได้ปิดดิวและเปิดตัวทางด้านวัฒนาพลายนุ่มหรือเจ้าไม้เข้ารังไก่ชนแหละครับอย่างไรก็ตามครับโดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาครับสำหรับทางด้านพญาไก่ชนหนองบัว พิชญ เอฟซีทีมในศึกลีโวทลีครับได้ออกมาประกาศคว้าตัววัฒนาพลายนุ่มจากสโมสรอุทัยธานี เอฟซี โดยอดีตแข้งของกิเลนผยองครับจะเข้ามาช่วยทีมเติมแกร่งขุมกำลังก่อนบู๊ซีซั่นใหม่นี้แหละครับซึ่งสำหรับทางด้านวัฒนาพลายนุ่มครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรผ่านการค้าแข้งกับทั้งสโมสรนครสวรรค์ในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ปากน้ำโพในปี สองพันสิบเอ็ด ถึงถึงปี สองพันสิบสอง อยุธยาในปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ก่อนจะย้ายมาสร้างชื่อกับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบห้า จนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบ และก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมอย่างเต็มตัวและได้ย้ายซบอุทัยธานี เอฟซี เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานี้แหละครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้ครับทำให้เจ้าไม้วัฒนาพลายนุ่มครับได้กลายมาเป็นแข้งคนใหม่ของพญาไก่ชนต่อจากทางด้านลีออนเจมส์ปิยพลผานิชกุลปรินกุลชรวันเฉลิมยิ่งยงและธนาสิเกตมาปูเตะเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองครับมาก็ทางฝั่งของทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟซี กันหน่อยครับเมื่อได้ออกมาประกาศแยกทางกับทางด้านอดิศักดิ์ หาญเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับอย่างไรก็ดีครับโดยสโมสรนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ครับได้ออกมาประกาศแยกทางกับทางด้านอดิศักดิ์ หาญเทศเบ็กซ้ายตัวเก่งของทีมเป็นเชียร์บริครับหลังเข้าร่วมทีมสวรรค์แคทเป็นรอบที่สองเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเลยครับโดยซึ่งอย่างไรก็ตามครับทางสโมสรนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ครับก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านเพจเลยครับว่าขอขอบคุณความทุ่มเทของเจอดิศักดิ์ หาญเทศกับการลงช่วยทีมตลอดสองช่วงเวลาที่เข้ามาร่วมทัพสวรรค์แคททั้งในช่วงปี สองพันสิบสี่ จนถึง สองพันสิบหก และปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมผลงานลงเล่นรวม สี่สิบหก นัดยิงเป็นหนึ่งประตูและขอให้เจ้าเจครับประสบความสำเร็จและโชคดีกับเส้นทางลูกหนังใหม่ของตัวเองเลยครับ และโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเจ้าเจอดิศักดิ์ หาญเทศครับถือเป็นแข้งมากประสบการณ์ผ่านการค้าแข้งมาแล้วมากมายทั้งพัทยายูไนเต็ดชลบุรี เอฟซี และพีทีระยองทั้งเคยเล่นให้กับทางด้านนครราชสีมาช่วงปีแรกครับในปี สองพันสิบสี่ จนถึงปี สองพันสิบหก และกลับมาเล่นในกับสวรรค์แคทอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในฤดูกาลที่ผ่านมาและลงสนามให้กับทางด้านนครราชสีมามาได้สี่ไปแล้วครับ สามสิบสอง นัดทุกรายการทำไปสามแอสซิสต์ด้วยกันเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่สามครับประเด็นนี้ต้องให้เครดิตเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย ดอทคอม หรืออ้างอิงมาจากเว็บไซต์นี้กันด้วยครับได้ออกมาตีข่าวเลยครับว่าทางด้านโก ซุลกิเตรียมที่จะขึ้นไปทีมเหนือเลยครับเพื่อหลีกทางให้กับทางด้านเจสซี่เคเรนที่จะเข้ามาร่วมทัพสิงห์เจ้าท่าในเร็วๆนี้เลยครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่การท่าเรือ เอฟ ซี ครับเตรียมที่จะแต่งตั้งทางด้านสกอตต์คูเปอร์กุนซือชาวอังกฤษเข้ามาคุมทีมในศึกลิเวอร์ลีกฤดูกาลใหม่และได้จัดการคว้าตัวเจสซี่เคเรนริมเส้นขวางขวาของลูกครึ่งฟิลิปปินส์ออสเตรเลียมาเสริมทัพครับแต่ทว่าเจสซี่ก็ไม่สามารถลงทะเบียนในโควต้าอาเซียนได้ครับเนื่องจากยังติดทีมชาติฟิลิปปินส์ไม่ครบสามนัดตามเงื่อนไขเลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับทำให้ล่าสุดครับทางทีมสิงห์เจ้าท่าครับเตรียมที่จะขยับเพื่อให้ลงล็อกด้วยการส่งทางด้านโก ซุลกิกองกลางวัย สามสิบหก ปีออกไปกับทีมทางภาคเหนือยืมใช้งานในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง แม้เจ้าตัวครับเพิ่งต่อสัญญาเพื่อเพิ่มออกไปจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ก็ตามเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านสกอตต์คูเปอร์ครับก็ต้องการใช้งานเจสซี่เครนที่เคยร่วมงานกันมาทั้งในทีมชาติฟิลิปปินส์รวมถึงกุนซือชาวอังกฤษครับเองครับก็เคยแนะนำให้เข้ามาค้าแข้งในประเทศไทยตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมืองทองยูไนเต็ดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เลยครับ ซึ่งอย่างไรก็ดีครับนอกจากนี้ครับทางด้านเจสซี่เคเรนเลยครับยังมีนักเตะที่เคยร่วมงานกับทางด้านสกอตที่จะเจ้าตัวหวังว่าจะดึงเข้ามาร่วมทีมเพชรสเตเดียมเพิ่มอีกหลายคนด้วยกันเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่สี่ครับมากันทางฝั่งของทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดกันหน่อยครับทีมในศึกไทยลีกครับได้บรรลุข้อตกลงยืมตัวทางด้านยศพลเทียงดาในด่านจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดช่วยทีมอีกหนึ่งฤดูกาลหลังโชว์ฟอร์มหนึบกับทีมในฤดูกาลล่าสุดเลยครับ อย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านนายทวารวัย สามสิบ ปีครับย้ายยืมตัวมาร่วมทัพจงอางพยองเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งจบไปและมีส่วนพาทีมจบอันดับที่ สิบ ของตารางในทีหนึ่งโดยได้ลงเฝ้าเสาในลีกไปทั้งหมด สิบหก นัดเก็บได้คลีนชีทอีก สี่ นัดจนสามารถคว้ารางวัลได้อีกด้วยและด้วยสถิติการเซฟสูงสุดถึง สิบหก ครั้งในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเลยครับซึ่งทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านยศพลเทียงดาครับเริ่มต้นค้าแข่งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นมาและเคยถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นใกล้กับทางด้านสุรินทร์ซิตี้และขอนแก่นยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาอีกด้วยเลยครับสำหรับทางด้านยศพลเทียงดาเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านโค้ชโย่งประวุฒิศรีมาคะกันหน่อยครับหัวหน้าผู้สอนของทีมชาติไทยอยู่ ยี่สิบสาม ปีออกมาเชื่อใจเลยครับว่าเด็กในทีมชุดนี้หลายคนมีอนาคตที่ดีแน่นอนและสามารถเล่นในระดับเอเชียได้เลยครับ หรืออย่างไรก็ตามครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาครับย้อนไปกันหน่อยครับนะทางด้านท่ายานอากาศสุวรรณภูมิฟุตบอลชายทีมชาติไทยครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยครับหลังเสร็จสิ้นภารกิจชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานเลยครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามก็สำหรับผลงานของทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ปีครับทัพช้างศึกเก็บได้สี่คะแนนจากสามนัดจบด้วยการเป็นอันดับที่สามของกลุ่มสี่และหลังเดินทางครับทางด้านโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีครับก็ได้ออกมายอมรับหลังปิดท้ายในทัวร์นาเมนต์นี้แหละครับโดยที่นานโค้ชโย่งครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าผมว่าเราก็น่าพอใจเลยครับด้วยปัจจัยหลายอย่างทำให้เราพลาดโอกาสเข้าสู่รอบแปดทีมแต่ถ้าเรามองกลับกันครับคือด้วยเวลาเตรียมตัวและนักเตะบาดเจ็บถ้าในเกมสุดท้ายครับเรามีทุกคนพร้อมเราน่าจะมีโอกาสอย่างน้อยเก็บสี่คะแนนก็ถือว่าน่าพอใจเลยครับอย่างไรก็ตามครับมันมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บมีอาการไม่สบายก็เลยจัดตัวนักเตะที่พร้อมลงสนามไปเรามีปัญหาเรื่องเวลาเรามีเวลาเจอกับชุดที่ดีที่สุดคือวันที่สามสิบเอ็ดวันเดียวที่ได้ซ้อมร่วมกันโดยภาพรวมครับผมว่าชุดนี้มีอนาคตหลายคนสามารถเล่นในระดับเอเชียได้อย่างเกมกับเกาหลีครับถ้าเราพร้อมผมก็มองว่าเราน่าจะพัฒนาไปสู้กับเขาได้เลยครับซึ่งที่ขนาดในส่วนสำหรับนักกีฬาจากต่างแดนครับทุกคนถือว่าโอเคหมดแม้กระทั่งยันนิกครับอย่างที่เรารู้ครับว่าเขาติดสอบแต่เราก็ได้คุยกับสตาฟโค้ชเลยครับว่าเราต้องการให้เขามาแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถเล่นได้ขอเพิ่งอายุเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นเองแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ